เซิร์ฟเถื่อนเซิร์ฟแท้ก็เล่นกันหมดเลย เฮ้ยทำนึงทำใจก่อนมาร์คมึงไอ้สัตว์เอ้ย กูไอ้สัตว์
เอาใหม่เริ่มใหม่เมื่อกี้กูปล่อยไก่ไปแล้วกัน
โอ้โหปล่อยไก่ด้วย
ถือว่าปล่อยไก่แล้วกันที่เต้นเมื่อกี้
มา
สวัสดี314คนครับผม
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเพื่อนกูปิด stream มันก่อน
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
โอ้โห
คือมันเป็น สีสันนะครับอย่าไปคิดเลยมากผมกับเฟรมไม่ได้มีอะไรแบบนี่กันนะมันเป็นแบบเนาะยูเซอร์เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บเอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
เอายังมาร์ค โอ้โห
แป๊บนึง
มึงอำลานานจัง
กูกดทับหน้าจอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
โอ้
มือชุ่มหมดแล้วเนี่ยเฟรมไอ้เหี้ยเอายัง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 
หวยเอ้ย
3 2 1เริ่มเริ่ม
อะไรอะไรอะไรล่ะอะไรล่ะ
ไอ้ยา อ้าววิ่งไปนู่นได้ด้วยเหรอ
ได้หมดได้หมดได้หมด
เอา
อ้าวเหรออ๋อโอ
ได้หมด
ไอ้เหี้ยอยู่ในประเทศไม่ได้เหรอ
เคโอเค เฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ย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 เฮ้ยกล้วยกล้วย
เฮ้ย1 0 1 0 1 0 1 0
กล้วย เย็ดมากคุยตัวจริงอ่ะไอสัตว์ได้หมดไอ้เหี้ย เอาเว้ย
มาวินมันถึกกว่าไม่ใช่ไง
เออ เปลี่ยนนะเปลี่ยนนะเปลี่ยน นะเปลี่ยนนะเปลี่ยนนะเปลี่ยนไอ้หน้าหีก็ไม่บอกกู
โอ้ โอ้ไอคนเราเนี่ย
หน้าหีก็ไม่บอกกู
ไอ้โกงไอ้โกง โกงไอ้เหี้ยโกง
ไอเฟรมไอ้เหี้ย
ตัว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
แล้วก็เสือกไม่บอกไอ้หน้าหี
เมื่อกี้เฟรมเล่นตัวอย่างอื่น
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้มาร์คก็ยืน ที่กันเต้นเต็มเลย
พอเฟรมพอ
สงสัยไปแล้วมาร์คเพื่อนมาร์คกูไปแล้ว
พอ ไอ้แบบ พอรอบแรก ไอ้หน้าหี
เฮ้ยเดี๋ยวดิไอ้เหี้ยมาร์คโอ้มาร์คกูไปแล้ว
อะไรไอ้มาร์กไอ้ที่อะไรอ่ะ
กูเต้นแล้วอ่ะกูเต้นแล้วไง
มาร์คกูเบื่อ ไม่ใช่มึงจะเปลี่ยนตัวใหม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้
อะไร
มึงไม่ได้เปลี่ยนตัว
อะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะอย่าเพิ่งเต้นอะไร
เมื่อกี้
กูโอ้
อ่ะ
อะไรกูเต้นแล้วเนี่ย
อะไรมึง3 ใน 5 นะเว้ย3
เมื่อกี้
ใน 5
โอ้
อะไรมึง3 ใน
เมื่อกี้ยังไม่ได้เปลี่ยนตัว
5 นะเว้ย 3 ใน 5
โอ้ยเฟรม
เมื่อกี้ยังไม่ได้เปลี่ยนตัว
คือเมื่อกี้คือไม่เอาเหรอ
ไม่ใช่ไม่เอาไอ้ยี่มึงเล่น3 ใน 5ไม่ใช่ตาเดียวโอ้ไม่ใช่ไม่เอามึงเวอร์ปะเนี่ยมึงเล่น3
อ่ะแล้วไหนบอกใครตายเต้น
ใน 5ไม่ใช่ตาเดียวโอ้อะไรก็3 ใน
เออไอ้เหี้ย
5 ทีเดียวเลย
ไอ้เหี้ยจิม
ไหนบอกใครตาย
ไอ้เหี้ยจิมมึงยังไง
ไอ้เหี้ย
อะไรก็
เออไอ้เหี้ย
จิมบอกพอตายแล้วเต้นนี่
เดียวเลย
ไอ้เหี้ยจิม
ไงจิม
ไม่
ไอ้เหี้ยจิมมึงยังไง
นี่ไงจบแล้วจบแล้ว
3 ใน 5 3 ใน 5 3 ใน 5ไม่
ได้ครับพี่ได้ครับพี่
เออ มีน้องปิ่นคอย
แป๊บนึง
FC อยู่ข้างๆเนี่ย
โอ้ยพี่ทิ้งยันวะเนี่ย
พร้อมยังพร้อมยัง
ไอ้สัส
เอายังเอายัง
แป๊บนึงไง
พร้อมยัง
เอายัง
3 2 1เริ่ม
เอามึงวิ่งมาดิ ก็วิ่งมาสิ วิ่งมาสิ วิ่งมาสิเอาวิ่งมาดิวิ่งมาดิ ก็วิ่งมาสิ
ไม่ วิ่งไม่วิ่งกูไม่ไปกูไม่ไป
มึงก็วิ่งมาดิ
กูไม่ไป
มึงวิ่งมาดิ วิ่งมาดิเอาอะไรอะอะไรอะ วิ่งมาดิอะไรอะแน่
ดูด้วยกดโชว์ด้วยกดไม่ติดนะเฮ้ยใครปองกูวะคุยไอ้ปองหาแม่งเหรอไอ้สัตว์ คุย คุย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 
เอายังเอายัง
คุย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 
ยังอ่ะ
โอ้กดปั๊มยาไม่ติดไอ้เย้ยได้ยิงก่อนไอ้สัตว์ เฮ้ยไปไม่เป็นไร
โอ้จัดไปหนึ่งสเต็ปครับผม user
2-5 เอา ใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวก่อน
มาหมดมาหมด
อันนี้ผมเป็นผู้แพ้นะแต่วันข้างหน้าจะเป็นผู้ชนะได้นะ
ได้หมดถ้าสดชื่น
วันทูสี่ โย่
ได้หมดถ้าสดชื่น
โย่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  เรียกมาครับเรียกมาเจอกับบอลนี่นะ รู้กันแล้ว
ได้หมดถ้าสดชื่น ดีเจตั๊กทำหน่อย
เรายอท้อนะโอ้เพลงแม่งมาจัดเลย4 นาทีเต็มที่วันนี้นะ เดี๋ยวบ้านผมที่กันแน่นะผมไม่เวรนะทุกท่านนะ
ได้หมด ได้หมด
รู้ว่าเต้นอะไรเนี่ย
ได้หมด ได้หมดถ้าสดชื่น
มึงวันหน้ามึงเจอกูแน่ไอ้บ้าไอ้สัส กู
ได้หมดถ้าสดชื่น
สุดแล้วเหี้ยพี่กู
ได้หมดถ้าสดชื่น ได้หมดถ้าสดชื่น
เอาแล้ววันนี้สำหรับวันนี้นะก็สนุกมากเลยกับภาพเด็กนะเพลงการสนุกนะก็มีงานที่บ้านหน่อย